containershowcase รีวิว ตู้บ้านสำนักงาน ห้องเก็บของสำเร็จรูปพร้อมใช้งาน ตู้ใบนี้ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2.5 เมตร โครงสร้างเป็นเหล็กซิงค์ทนทานปลอดสนิมตลอดอายุการใช้งาน ผนังและหลังคาเป็นวัสดุฉนวนไอโซวอลเกรด A กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ ระบบไฟฟ้าพร้อมพัดลมดูดอากาศ เชื่อมต่อจากไฟภายนอกพร้อมใช้งานได้ทันที หน้าต่างพร้อมมุ้งลวดของฮอฟเฟน มีประตูสามารถระบุตำแหน่งได้ พื้นปูด้วยกระเบื้องยางลายไม้เกรดส่งออก โปรโมชั่นฟรีเครื่องปรับอากาศ และค่าขนส่งกรุงเทพปริมณฑลและชลบุรี ต่างจังหวัดมีส่วนลดค่าขนส่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ที่ฝ่ายขาย 089 999 5345 หรือ Line ID @containershowcase